เรือดำน้ำชั้น Sierra ชื่อรหัสโครงการของโซเวียตคือ Project 945 Barracuda เป็นหนึ่งในเรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ SSN ที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์ที่สุดในยุคสงครามเย็น จุดเด่นที่ทำให้เรือชั้นนี้แตกต่างจากเรือดำน้ำลำอื่นในยุคเดียวกันคือ ตัวเรือที่ทำจากไทเทเนียมทั้งหมด จุดเด่นสำคัญคือ ตัวเรือไทเทเนียม ดำน้ำได้ลึก ไทเทเนียมเป็นโลหะที่แข็งแรงและมีน้ำหนักเบากว่าเหล็กกล้า ทำให้เรือชั้น Sierra สามารถทนทานต่อแรงดันมหาศาล และดำน้ำได้ลึกถึงประมาณ 750 ถึง 900 เมตร ซึ่งลึกกว่าเรือดำน้ำทั่วไปอย่างมาก ลดการตรวจจับ ไทเทเนียมเป็นวัสดุที่ไม่เป็นแม่เหล็ก ทำให้เรือดำน้ำลำนี้ตรวจจับได้ยากขึ้นด้วยเครื่องตรวจจับความผิดปกติทางแม่เหล็ก หรือ Magnetic Anomaly Detector หรือ MAD ที่ใช้โดยเครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำ บทบาทและข้อจำกัด บทบาทคือ เรือชั้น Sierra ถูกออกแบบมาทำหน้าที่เป็นเรือดำน้ำนักล่า เพื่อคอยลาดตระเวนและเข้าสกัดเรือดำน้ำหรือเรือผิวน้ำของฝ่ายตรงข้าม อาวุธ สามารถยิงตอร์ปิโด และขีปนาวุธร้อนได้จากท่อยิงตอร์ปิโด โดยมีรายงานว่าสามารถยิงขีปนาวุธที่ทันสมัยอย่างคาลิเบอร์ได้ ต้นทุนที่สูง อย่างไรก็ตาม การผลิตเรือจากไทเทเนียม เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ทำให้มีเพียงแค่ 4 ลำเท่านั้นที่ถูกสร้างขึ้นใน 2 รุ่นย่อย คือ Sierra 1 และ Sierra 2 สถานะปัจจุบัน เนื่องจากต้นทุนการบำรุงรักษาที่สูงมาก เรือชั้นนี้ส่วนใหญ่จึงถูกปลดประจำการไปแล้ว ปัจจุบันเหลือเพียงเรือรุ่น Sierra 2 จำนวนไม่กี่ลำ ที่ยังคงอยู่ในประจำการของกองทัพเรือรัสเซีย แต่บทบาทของพวกมันกำลังจะถูกแทนที่ด้วยเรือดำน้ำรุ่นใหม่ ที่ทันสมัยกว่าอย่างชั้น ยาเซน โดยสรุปแล้ว เรือดำน้ำชั้น Sierra เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามทางวิศวกรรมที่ทะเยอทะยานของสหภาพโซเวียต เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า พวกเขาสามารถสร้างเรือที่แข็งแรงและดำน้ำได้ลึกที่สุดในโลกได้ แม้ว่าในท้ายที่สุดแล้ว ต้นทุนการผลิตจะทำให้ไม่สามารถสร้างออกมาเป็นจำนวนมากได้